ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผม คลิปนี้ ก็สิพามาเบิ่ง การเฮ็ดสีนะครับผม สิมาเฮ็ดสีหัวหลังคานะครับ อยู่ช่างเบิ่มนะครับผม ช่างกำลัง ขัด สีอยู่นะครับผม กำลังขัดสี สีหลังคานะครับผม ส่วนกันชนกับหมวกก็แล้วๆนะครับ กันชน
โอ้ยดาบ
ชนสีบรอนซ์เงินนะครับผม ที่เฮ็ดเป็นสีบรอนซ์เงินก็อยากให้มันเข้ากันกับตัวนี้นะครับผม กันชนนะครับผม หมวกเสร็จแล้วนะครับผม หมวกกับลายดำแดงนะครับผม ลวดลายนะครับผม ฉูดฉาดครับ โอ้ย เสียงเพลง <laughs> กะ บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับผม กะ รถหลายนะครับผม รถเทิงเอามาซ่อมเทิงเอามา เฮ็ดสีเก็บงานมาซ่อมนะครับผม แล้วสิพาไปเบิ่งคันนี้นะครับ โอ้ เสียงเพลง ช่างอยู่ใกล้บ่ได้นะครับผม นี่คือรถนะครับผม รถคันนี้เก็บงานจะเป็นจั่งซี้นะครับผม ส่วนคันนี้เก็บงานแล้วนะครับ ลูกค้าเพิ่นมาจอง สั่งเฮ็ดนะครับผม เฮ็ดตามสั่งนะครับ เฮ็ดตามสั่ง คันนี้ความยาว6 เมตร 50นะครับผม ตัวนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับผม ได้ครับ นี่นะครับผม เป็นรถเก็บงานนะครับรอส่งมอบ เก็บงานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอ้สีนี่ได้การเลยวะเนี่ย ขาวมุกนะครับนี่ ถึกแดดนี่ เหลี่ยม คักครับ เป็นกระบะเหล็กนะครับผม พื้นเหล็กหมดเลยครับ มีลูกค้าแล้วนะครับผม ค่าจองมาแล้วนะครับ ส่วนหลายก็จะเป็น ฮีโน่นะครับฮีโน่ เมกานะครับ คันนี้ก็น่าจะมีเจ้าของแล้วครับ ถ้ารถเก็บงานแล้วคือมีลูกค้าแล้วนะครับผมคือลูกค้ามาสั่งนะครับอยากได้แบบใดนะครับ เพิ่นอยากได้ กระบะเป็นเหล็กแบบนี้หรือว่ากระบะคาโก้เหล็กใหม่จังซี่ก็ได้นะครับอยู่ที่ราคาตกลงกันนะครับผม มีหลายรุ่นนะครับรถ อีซูซุ ฮีโน่ นี่ก็ อันนี้ NQR ครับ เปลี่ยนแผ่นนี่ใหม่ อาจจะมีลูกค้าหรือยังก็บ่แน่ใจนะครับ ของ NQR 175 อาจจะยังบ่ทันมีลูกค้าก็ได้นะครับมาสอบถามเบิ่งโอ้ทางใน ยังทันได้เก็บงานนะครับสงสัยยังทันได้มีลูกค้า คือจอดไว้ตามสภาพมาเบิ่ง บ่มักหม้องใดก็แก้ไข ได้หม้องใดก็ เฮ็ดให้ได้นะครับตามสั่ง ตั้งที่ถูกใจผู้ซื้อนะครับ ถ้าเฮ็ดไว้แล้ว ลูกค้า บ่มักก็ได้มาแก้ใหม่อีกคือเก่าครับ ก็สิไปได้เฮ็ดงานก็สิได้เฮ็ดเป็นหลายเที่ยนะครับ นั่นครับต่อคิวกันครับ ต่อคิวกันเข้าเฮ็ดสีนะครับผม โอ้ ประมาณนี้นะครับผม หลายครับ โอ้คันนี้ NPR ครับ เก็บสีแล้วนะครับ คันนี้ อาจจะมีลูกค้าหรือมั้ง โอ้ถังลมคือ ถังเลดนะครับท่านนี้ ถังเลดคัสซี่เลี้ยวปลายนี่ต้องเป็น NPR ครับ NPR 130แรง คันนี้เก็บงาน เริ่มเก็บงานแล้วคันนี้ เก็บสีท้ายภายในละ กลับมาเบิ่งมาดูเอานะครับผม มัก แบบใดนะครับรถ รุ่นใด สิมีแต่ อีซูซุรุ่นนี้กับฮีโน่ครับส่วนหลายผมเห็น รุ่นคันหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งคันนั้น10 ล้อนี่ก็แม่นวะ ล้อนี่ก็แม่น อันนี้ NMR โอ้ NMR NMR สีหัวบ่ได้เฮ็ดนะครับคัน เฮ็ดแต่กระบะ โอ้อันนี้สดขนาดเลยครับ เอาสายเขา เอาสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ท่านใด หารถอิหยังก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับอยู่อู่ช่างเบิ่มกุดล่างนะครับ ติดถนนเส้นบ้านไผ่ บรบือนะครับผมหรือโทรมาหาผมสอบถามก็ได้นะครับ เบอร์โทร 0983816880 นะครับผม สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ